สวัสดีครับ อ๊อดบางเลนครับ วันนี้เข้ามาที่หน้างานก่อสร้างนะครับ อยู่ในขั้นตอนของการที่จะเตรียมเทพื้นถนนทางเข้าโรงจอดรถครับ ในส่วนของงานวันนี้นะครับ ช่างก็ได้ทำการติดตั้งรางระบายน้ำบริเวณชิดขอบของโรงจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทำงานของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการติดตั้งรางระบายน้ำโดยที่มีการจัดแนวระดับน้ำที่ปากรางนะครับ ดังนั้นปากรางทั้งหมดจะมีขนาดเท่ากันทั้งหมด ทีนี้จะเหลือปัญหาในส่วนของการที่เราจะทำให้น้ำไหลจากทางต้นทางไปถึงปลายทางได้อย่างสะดวก ผมจึงต้องทำการเท slope ในส่วนของท้องรางนะครับ โดยผมกำหนดค่าความลาดเอียงนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้ว ที่ระยะเทลาดยี่สิบ
ใช่ใช่นั่นแหละ
เมตรเนี่ยนะครับ ความต่างระดับระหว่างหัวรางกับท้ายรางอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่สามารถทำให้น้ำสามารถไหลผ่านลงไปจากต้นทางถึงปลายทางได้อย่างสะดวกนะครับ และหลังจากนี้ก็จะมีการขัดมันที่ท้องรางนะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกคราบสกปรกติดได้ง่ายนะครับ รางที่ว่านี้เป็นรางแบบเปิดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการวางฝาตะแกรงเหล็กอีก และในส่วนของรางจุดที่ต้องลอดใต้ถนนนะครับ อันนี้จะต้องใช้เป็นฝาคอนกรีตที่รับน้ำหนักได้สูงนะครับ มีความหนาแล้วก็สเปคที่แข็งแรงพอนะครับ ลอดไปจนถึงในส่วนของใต้กำแพงกันดินนะครับ รั้วบ้านของเราออกสู่ระบบระบายน้ำของชุมชนนะครับ อันนี้นะครับเป็นฝาคอนกรีตครับ ฝาคอนกรีตนี้ผมใช้ด้านหลังด้วยนะครับ อ้อมไปทางด้านหลังบ้าน ซึ่งตัวรางก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปัญหาเรื่องน้ำระบายไม่ทันนะครับ ก็จะทุเลาเบาบางลงไปอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ผมอ๊อดบางเลนครับ สวัสดีครับ